การพับกลีบบัวสายแปลง กางใบตองออก ด้านแข็งอยู่ขวามือ พับครึ่งหาจุดกึ่งกลาง แล้วกางออก พับเฉียงใบตองด้านขวาลง สี่สิบห้า องศาจากจุดกึ่งกลาง พับสันทบเข้าด้านในตั้งฉากกึ่งกลาง พับอีกด้านหนึ่งเข้ามากึ่งกลางเช่นเดียวกัน จะได้รูปสามเหลี่ยม พลิกกลับด้านหลัง พับสันทบด้านขวาทแยงเข้าไปทางด้านซ้าย พับสันทบด้านซ้ายทแยงไปทางด้านขวา พับสันทบด้านขวา เป็นกลีบบัวสาย ดึงสันทบด้านล่างกลีบออกเล็กน้อย เรียกกลีบบัวสายแปลง เย็บติดด้วยเครื่องเย็บหรือด้าย สามารถใช้ใบไม้ต่างๆประดิษฐ์กลีบบัวสายแปลงได้